สวัสดีครับ Bible Talk กับ อ.โปร ครั้งนี้ให้ชื่อเรื่องว่าอำนาจที่ได้รับมา อำนาจที่ได้รับมานะครับ ในลูกาบทที่สิบข้อสิบเก้าพระเยซูได้ให้สิทธิอำนาจกับสาวกเพื่อไปทำการของพระเจ้า บอกว่าดูเถิดเราได้ให้ท่านทั้งหลายมีอำนาจเหยียบงูร้ายและแมลงป่อง และมีอำนาจใหญ่ยิ่งกว่าศัตรูไม่ว่าสิ่งหนึ่งสิ่งใดจะทำอันตรายท่านไม่ได้เลยนี่คือสิทธิอำนาจที่พระเจ้าให้กับผู้ที่เชื่อนะฮะ ถ้าเราไม่เข้าใจสิ่งนี้ชีวิตคริสเตียนอาจจะเป็นการปรวนแปรไม่เข้าใจถึงสิทธิอำนาจที่พระเจ้าให้และหวาดกลัวอยู่ตลอดเวลาในการดำเนินชีวิตมารอาจจะมีสิทธิ์เหนือเราในเรื่องต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่เราเผชิญอยู่หรือเรื่องที่เรากำลังเอาชัยชนะเหนือต่อความบาปก็แล้วแต่นะครับ สิทธิอำนาจคืออำนาจที่ได้รับการส่งมอบให้นะ คือเราไม่มีเองแต่ว่าได้รับจากผู้ที่ให้กับเราและคุณค่าของสิทธิอำนาจหรือพลังของสิทธิอำนาจนั้นก็ขึ้นอยู่ว่าใครเป็นผู้ที่ให้สิทธิอำนาจเราด้วย ผมยกตัวอย่างจราจรนะครับจราจรก็เป็นมนุษย์ธรรมดาแบบเราคนหนึ่งแต่เขาได้มีสิทธิอำนาจจากรัฐบาล เมื่อเขาได้รับตำแหน่งเป็นจราจรเขาสวมชุดจราจรเนี่ยตัวเขาปกติธรรมดาเหมือนกับเราไม่สามารถไปต้านรถ ที่บนท้องถนนให้หยุดได้นะครับแต่เมื่อเขาได้สวมชุดนั้นและเขารู้ว่าตัวเขาคนธรรมดาเนี่ยแต่เขาได้รับสิทธิอำนาจจากรัฐบาลว่าเขามีสิทธิสามารถหยุดรถทุกประเภทที่อยู่ท้องถนนได้ไม่ว่ารถคันนั้นจะเป็นแค่รถจักรยานหรือรถสิบล้อคันใหญ่ๆเมื่อเขายื่นมือแบบนี้ทุกรถนั้นจะต้องหยุดอยู่นั่นเองนะครับนั่นคือความหมายที่ว่าคนคนหนึ่งเขาได้รับจากสิทธิอำนาจที่อยู่เบื้องหลัง ได้รับมอบหมายมาชีวิตคริสเตียน ก็เช่นเดียวกันครับพระเยซูได้ตรัสแบบนี้ให้กับเราสาวกก็คือให้กับผู้เชื่อด้วยเช่นเดียวกันว่า เราได้ให้พวกท่านมีอำนาจนะก็คือสิทธิอำนาจนั้นไม่ได้มาจากสาวกเองแต่มาจากพระเยซูคริสต์ว่าสามารถเหยียบอยู่เหนืองูร้ายแสดงว่ามีชัยชนะอยู่เหนือมันอยู่แล้วและแมลงป่องและมีอำนาจยิ่งกว่าศัตรูเพราะฉะนั้นไม่ว่าสิทธิอำนาจหรืออำนาจของศัตรูหรือพิษร้ายของศัตรูนั้นอยู่ภายใต้อำนาจของผู้เชื่อนะครับเพราะว่าอะไรเพราะงูและแมลงป่องเป็นสัญลักษณ์ตัวแทนของมารร้ายหรือวิญญาณชั่วหรือกำลังของมันนั่นเอง และฤทธิ์อำนาจที่พระเยซูได้ตรัสที่มอบให้กับผู้เชื่อนี่เราสามารถได้รับแล้วเมื่อตอนที่พระเยซูเสด็จขึ้นสู่สวรรค์ไปนั่งอยู่ บน เบื้องขวาพระหัตถ์ทรงฤทธิ์ของพระบิดาและประทานสิทธิอำนาจอันมหันต์นี้ให้กับเรานะครับพระเยซูก่อนเสด็จขึ้นสู่สวรรค์ได้พูดคำนี้ว่า ในมัทธิวบทที่ ยี่สิบแปด ข้อ สิบแปด ว่าฤทธานุภาพทั้งสิ้น ก็คือฤทธานุภาพของพระเจ้าบนแผ่นดินสวรรค์ก็ดีบนแผ่นดินโลกนี้ก็ดีได้มอบไว้ให้กับเราทั้งหลายแล้วนั่นหมายความว่าเราเป็นผู้ได้รับมอบสิทธิอำนาจนี้เพราะฉะนั้นเราต้องเรียนรู้ที่จะใช้สิทธิอำนาจนี้ที่พระเจ้าให้กับเราด้วย พระเจ้าพระองค์เป็นเจ้าของสิทธิอำนาจที่เบื้องหลังที่เราทั้งหลายที่ดำเนินอยู่ในโลกปัจจุบันนี้นะครับ ผู้เชื่อที่เข้าใจหรือมีจิตสำนึกถึงสิทธิอำนาจที่พระเจ้าสถิตอยู่กับเราแบบนี้นะครับเราจะสามารถเผชิญกับศัตรูหรือปัญหาต่างๆอย่างไม่หวาดกลัวแล้วก็ไม่คลามกลัวในสิ่งใดๆเพราะว่าเรารู้ว่าพิษร้ายต่างๆที่เกิดจากความเจ็บป่วยความยากลำบากสิ่งที่เราเผชิญอยู่ในปัจจุบันนี้ก็มาจากผลของความบาป ฤทธิ์ของบาปก็มาจากมารร้ายที่ไม่เชื่อฟังเพราะฉะนั้นพระเจ้าบอกว่าเราอยู่เหนือมารร้ายสิทธิอำนาจอยู่มารร้ายแสดงว่าเราสามารถขนาบและหยุดมันทุกอย่างได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ เบื้องหลังสิทธิอำนาจของผู้เชื่อที่มีอยู่นั้นเป็นเป็นกำลังที่เขาว่ายิ่งใหญ่กว่ากำลังหรือฤทธิเดชของศัตรู และหมายถึงรวมไปทั้งศัตรูเหล่านั้นก็อยู่ภายใต้สิทธิอำนาจนี้ด้วยเช่นเดียวกัน ดังที่พระเยซูได้ตรัสว่า เพราะว่าพระองค์ผู้ทรงอยู่ในท่านทั้งหลายเป็นใหญ่กว่าผู้ที่อยู่ในโลกในหนึ่งยอห์นบทที่สี่ข้อสี่ได้บอก พระองค์อยู่ในเราทั้งหลายยิ่งใหญ่กว่าผู้ที่อยู่นั่นหมายถึงว่ายิ่งสิทธิอำนาจที่พระเจ้าที่อยู่ในเรายิ่งใหญ่กว่าสิ่งเหล่านี้นะยิ่งกว่ามารซาตานเพราะฉะนั้นเราจึงต้องเข้าใจว่าอำนาจนั้นเราได้รับมาเมื่อเราเชื่อนะครับพระเยซูตรัสฤทธิอำนาจนี้ในครั้งในมัทธิวบทที่สิบหกข้อสิบเก้าว่าเราได้มอบกุญแจนี่คือสิทธิอำนาจกุญแจที่จะสั่งหรือไขหรืออนุญาตสิ่งต่างๆพระคัมภีร์บอกว่า เมื่อเรากล่าวอนุญาตสิ่งใดในแผ่นดินโลกแผ่นดินสวรรค์ก็จะกล่าวอนุญาตเมื่อเราสั่งสิ่งใดห้ามแผ่นดินสวรรค์สิ่งแผ่นดินโลกก็จะกล่าวห้ามสิ่งเหล่านั้นด้วยนี่คือตัวท่านครับผู้ที่ได้รับมอบจากองค์พระผู้เจ้าเมื่อเราเชื่อผู้ที่สถิตอยู่ในเราเราจึงสามารถใช้ตราหรือสิทธิอำนาจนี้ในการดำเนินชีวิตอย่างเป็นผู้ที่มีชัยชนะได้หนุนน้ำใจพี่น้องนะครับว่าท่านมีสิทธิอำนาจที่มาจากพระเจ้าแล้วให้เราใช้สิทธิอำนาจนี้อย่างเป็นที่ถวายเกียรติพระเจ้าสมกับที่เป็นบุตรของพระองค์ครับสวัสดีครับ